แพ้อย่าแพ้
ดาวกู
เอาบ่เสียใจ
กูยังมีเอฟเฟกต์ป้องกันดาว
กูกันดาวอยู่
กูบ่มีไง
แพ้แน่กันดาว
แล้วกูไม่มีไงเฮีย
เด่น
กูก็ไม่มีเพื่อน
เมื่อกี้กูเล่นหยังนะหรือแค่ลี
แค่
กูออกเรืออันนี้ก็ได้
ปิงไปออกไป ต้นปลาโอ้ แพ้แพ้แพ้
เฮ้ยจากประสบการณ์สองตามึงเสือ
เล่นแต่ตัวเดียวแบนดี้เดียวมาแบนดี้แบนดี้ อย่ามาทุเรศแรด
โอ้
กูเล่นแล้วเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหากันหาตัวกันหาตัวกันหาตัวกันเฮ้ยทุเรศเฮ้ยทุเรศทุเรศทุเรศ แลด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 
เบิร์ด
ตัดตัดตัดตัวละครตัดตัวละคร หนักกว่าแห้งหนักกว่าแห้งสามตัว
กูเลือกก่อนเฮ้ยสู้สู้สู้
ลิงหัวปลาเหี้ย
อารมมันเลี่ยนอันปากกานี่ก็อันตีอารมมันจับมันหลี่ให้คือเก่าบ่
อะไร
นี่แหละปากกาให้หนูให้ด่า
เรียนตีอะไรมาอะไร
อ่าซานิด บ่ยากบ่ยากเจอซานิดนี่
กูเล่นยังดีกว่านี่ ฮะ ตัวที่กูบ่เคยเล่นเอาวะ เลย นี่แหละตัวที่กูบ่เคยเล่น
โอ้แพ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 ้
สามตานี่หมูธรรมดาเล่น ในแรงก็คือวะ
กูบ่เคยเล่นเอามึงเบิ่ง ปุ๊บ
เจอ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เซวิล่า
กูสองศูนย์
หมุนกับศูนย์ศูนย์
เฮ้ยกูศูนย์สองศูนย์เลยเด้
ฮะ
ศูนย์สองศูนย์วินวินสลาศูนย์เปอร์เซ็นต์ เซ็นต้องตา
คุยกันมึงเบิ่งเนี่ยเอา
ตัวอื่นว่าจังละซาอันซาตานี่ยังจัง ซาตาโลกยังจัง
เดี๋ยวก็หิ้วให้หิ้วให้
จัดไปจัดไป
ศาสนาดิโบแมนด้วย
เฮ้ยกูว่ามีมีโอกาสนะ ย้อนคิวเลนนะ อัน
กูแห้งเล่นมา
อันอันนี้โอกาสแพ้คิวเลนนี่โอกาสแพ้ ตาชนะนี่อยู่น้ำมันซาตาเลย
ว่าเอาไป
มึงดูโลกกูเอาเขาก็เล่นเนี่ยเขาก็เคยเล่นเนี่ยนี่ตัวนี้
กูเล่นไปสามตา
กูเล่นไปที่ตายเล่นละสามสามสามสี่ตาย
กูเล่น
ออกเปิดตายอ๋อ
เอาแม่เอาแม่เอาเลยเอาเลยนี่เอาเลยนี่ กูสตาร์นเบิร์ดกูสตาร์นเบิร์ดเปะ
โอ้โห
หิ้วกูหิ้ว
ต้นไหลสวย
ปอมมันแรงนะเว้ย
ช่วย เอาต้นต้นอย่าเฮ็ดบ้าอย่าเฮ็ดบ้าอย่าเฮ็ดบ้า
กูไป
เอาแม่เอาแม่ปึ๊บปึ๊บสตันสตัน อู้กูตายกูตาย
จับกูมันจับกู
ตีเลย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  ตีเลยตีเลย ตีเลยตีเลยอุ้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 ย
โอ้ยแย่แย่แย่แบบนี้เกาล้างมือถือ
สม
ตาย
แต่เจ อย่าว่าบ่ได้
ไว้เอามันเอามันซาตาบักปุ้มปุ้มโอ้โห
มาแล้วเอาดิ
โทษโทษโทษลืมคนหิ้ว
โอ้
โทษโทษลืมกดหิ้วเพิ่นว่า
เอาไปแล้ว
เอาแม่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 
จับดิ
เฮ้ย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 
จับดิตียับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตียับ
แมว
เรียบร้อยจับ
กลัวต่อ
เห็ดมันเห็ดมัน
ได้โอ้ไปอยู่เว้ย
เห็ดมัน เฮ้ยมันไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยตาย
โอ้
อ่ะบอกเจเจ เจรอเจ
เจรอเจ
อ้าว กูมาตายกูอมตะ
เจ
สวนสวนสวนแบบนี้
สวนเฮียอะไรกูมี
ต้นต้นมันเขียนอย่างโอ้ต้นมันเขียนอย่างโอ้ต้นมันเขียนอย่างโอ้ ต้นแบบบ้าวะ
สกิลโง่จัด
ต้นแบบบ้าวะเอาแม่ต้นเอาแม่
สองเรียบร้อย
กูหลาดไอ้ตัวนี้
กูอีกจับพี่เจเอาดิ
เปิดเดียว
ไปเก็บบมือ
เดี๋ยวซอยเจเดี๋ยวซอย
เปิดแมปแล้วเปิดแมปแล้ว
เอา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 
จับแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเล่นเลยเล่นเลย
ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาดิเอาดิ
เล่นเลยไปเลย
บินบินบินมันจับแล้วบินบินบิน
ยิก
เอาดิกูหิ้วกูหิ้วกูหิ้วต่อ
ยิก ยิก
สวยกูหิ้วอีก
จับนี่แม่จับนี่แม่จับนี่แม่
มันเบิร์ดแล้วมันเบิร์ดแล้วมันเบิร์ดโคตา
แม่งเอ้ยหยิบเบิร์ดไอ้เหี้ยเอ้ย
กูมีหิ้วกูมีหิ้วอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออสวย
ยิก กูบ่ได้เลย
อุ้ยหยิบเบิร์ดเอา
ทำไมกูไม่ได้คิวเลยวะ
ฝากชีวิตโตไปคิวหนา
เดี๋ยวกูตีป้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตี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 
ไอ้เหี้ย
ตีตีตี
กูแค้นไอ้สัตว์มึงมึงตีกูกูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นอื้อ
เอ้า
โอ้โห
อื้ออื้อ
เอาจัดเอาจัดเอาดิ
มึงมาดิอื้ออื้อ แค้นไอ้สัตว์แค้น
กับกูเอง
ตาแรกได้ยังชนะเสือเอาถ้าต้นตาแรกแพ้
กูว่าซื้อโมเล่นมาเล่นดีกว่าอีก
ตาแรกที่
ตอนแรกกูว่าจะเอาโอเมก้ามาเล่น
แม่นผู้ใดคะแนนคือทิปป่อยจังซั่นคือเป็นคือเป็นอิหยังแปดจุดสองว่าซั่น
โอ้สับมาหากูอีกเทียเนาะ
เอ้า บักเจตัวนี้โอ้แย่แย่แย่
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ไปก่อน